เขยลาวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับกันเร็วครับ
ครับก่อนเร็วครับก่อน
ครับสวัสดีครับก่อน
คร
ผมเคยัพาพี่น้องมาอยู่ที่เวเนเซียเทื่อนึงแล้วนะครับแต่เมื่อนี้เขากลับมามีขาใหญ่เขามีขาใหญ่มีน้องปินมานำ
บ ใครเนี่ย ใครเนี่ยอยากเล่น
ตื่นเต้นอยากเล่น เห็นนั่นเห็นนี่อยากเล่นละ นี่น้องปินก็มานำนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ สยามเวเนเซียหรือว่าเวนิสประเทศไทยนะครับ
อยู่ใส่กับหูดอก
เบื้องนู้นมีโต
คันทิมไว้นี่เมื่อบ่ได้ดอก
อย่างผู้ใด มีโตอย่าง ลมแห้งนะครับตอนนี้อยู่ ที่หัวหิน นะครับอยู่หัวหิน ออกมาจากชามนิดนึงนะครับมาอยู่หัวหินก็โอ้ เวนิสผมเคยพาพี่น้องมาชมบรรยากาศแล้วล่ะแต่ว่าเมื่อนี้ได้มีโอกาสพาน้องปิน นะครับน้อง แอลที่น้องที่แอลบ่ได้มานำเพราะว่าเขามาจากงานแต่งนครปฐมนะครับแล้วน้องที่แอลกลับกับรถตู้นะครับ เอาก็เลยพาพี่น้องมา ชมบรรยากาศอยู่ สยามเวเนเซียอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าอยากให้ขายใหญ่น้องปินมาเห็นนะครับเมืองนี่ โอ้งาม ท่านสจกลับมานะครับท่านสจสวัสดีครับสวัสดีครับคุณหนึ่งครับ โอ้ ไปละตื่นเต้นอย่างเดียวอันนี้
ตะวันตก
เฮ้ยไปแล้วขายใหญ่เขา
สายไงตรวจงาน
ขายใหญ่ตื่นเต้นนะครับเห็นนั่นเห็นนี่ ตื่นเต้นครับมันตื่นเต้น มันนอกเขาเมืองครับมันนอกเขาเมืองตื่นเต้น โอ้น้ำตกบ่ น้ำพุบ่ลูก โอ้ ผมเคยพาพี่น้องมา เบิ่งโล่งต้มเหล่าตอนนั้นกำลังเฮ็ดนะครับตอนนี้ เตรียมผลิตแล้วสวัสดีครับคุณหนึ่งครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พาท่านสจมาศึกษาดูงาน
รอบสอง
จากหนึ่ง เนาะ
มารอบแรกมีตัวเดียว
ขบวนการเฮ็ดงานเป็นยังไงครับอธิบายเบื้องต้นให้พี่น้องเขาฟังหน่อยหนึ่งว่าการทำงานเขาเอาวัตถุดิบใส่หยังใส่ใส แล้วก็เอาหยังมาต้มได้แน่แล้วมันสิไปใส่มันเป็นเหล่าออกมาหม่องใด เอาอีหยังต้ม ก็คือเชื้อเพลิง วัตถุดิบในการต้ม
เก็บไว้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวบ่ <laughs> เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวบ่
อ๋อมันเป็นความลับวะอ๋อโอเคครับมันเป็นความลับมันเป็นความลับ เพียงแต่ว่าเฮาพามาเบิ่งว่ามันพร้อมต้มแล้วแม่นวะ
แม่นครับ
โอ
พร้อมผลิตแล้ว
้ ความผลิตเป็นเหล่ามากินแล้ว
แม่น
แต่มันเป็นความลับขั้นตอนการผลิตคือความลับเนาะ
แม่นครับล่อให้เราว่างตลาดก่อน
อ๋อทุก อ๋อมันเป็นธรรมดาเนาะเพราะมันเป็นความลับ แต่เบื้องต้นโล่งต้มเหล่านะครับสุราพื้นบ้าน
แม่นครับสุรากันพื้นบ้าน
ใน
สุรากันชุมชน
ของสุรากันชุมชนบ้านนี้ในกฎหมายของกำหนดมือหนึ่งการผลิตได้ ต่อโล่งต่ออันนี้เท่าไหร่ครับ
ผมขอไว้มื้อละ500ขวดครับ
โอ้แล้ว สมมติว่าเอาสมมติเนาะผมอยากมี แค่ชุดเดียวในการต้มเนี่ยไปค่อยขอได้บ่
ขอได้ครับ
อ๋อมือละ10กว่า20 กว่าก็ได้
โรงงานขนาดเล็กบ่เกินหาแรงมา ครับ เพราะเตาตัวนี้ชุดหนึ่งมันแค่0.0.0.7แรงม้าครับบ่ถึง1แรงครับ
ครับ โอ้ขายใหญ่เขากำลังวิศวกรเขา
กำลังตรวจโรงงาน
กำลังตรวจโรงงานนะครับ สวัสดีค่ะ มารอบนี้เขา พานางเอกมานำนะครับเพราะว่าเขาหลังจากที่เขากลับมาจาก ครับผม เขามาตอนนครปฐมเขาไปงานแต่งน้องชายนะครับ ลูกพี่ลูกน้องแล้วก็มาแวะหาคนหนึ่งอยู่ สยามเวนิเซียกับทันสุระนะครับ อาจจะพาพี่น้อง ยังชมเวนิสคือเอาครับเวนิสอิตาลีแต่ว่าเมื่อนี้ผมจะพาสจพาน้องปิ้นนะครับเพราะว่าตื่นเต้นมาเห็นแล้วก็พาเพิ่นยางชมบรรยากาศอยู่นี่
งานปีใหม่25ฮอด31
โอ้มีงานปีใหม่นะครับที่
ลำวง ได้สองมื้อ
เวนิสนะครับเดอะเวนิเซียสยามเวนิเซียอยู่หัวหินนะครับ
แม่นไหม หัวหินครับ
มี
อันนี้ไป
งานเข้าดาวนะครับนี่เข้าฟรี
งานวันที่ 25 ถึง3
อ๋อไปเดี๋ยวเขายังเบิ่งหุ่นเขายังคุยกันเนาะ ตอนนี้ขายใหญ่ก็เขากำลังตื่นเต้นครับ ของเล่นโอ้บักใหญ่เลยนะครับ โอ้ โหตื่นเต้นบ่ ดีใจบ่ลูก โอ้ระวังขาเอาก็ลงแล้วนั่นมานี่ <laughs> โอ้คนดื้อดีใจดีใจครับ โอ้โหนะโอ้ ตื่นเต้นดีใจ
ลองเบิ่งแล้วบ้านนอกเข้าเมือง
ตื่นเต้นฮะ
ลองเบิ่งแล้วบ้านนอกเข้าเมืองว่ะ พาเราไป
ผมได้มาแล้วครับทักพี่ก็เลยพาน้องปินมาเบิงนะครับมาเบิง อาจากเพิ่นเวนิสครับ เวนิเซียตอนนี้เปิดบริการแล้วนะครับ มีกิจกรรมมากมายนะครับก็เชิญชวนพี่น้องมา แวะมาเที่ยวทั้งทะเลทั้งพี่ทั้งหัวหินทั้งชะอำกับแวะมา ทั้งพี่นะครับแวะมาเบิง เวนิสประเทศไทยนะครับ
นั่งกันนั่นน่ะ
เราได้มาสยามเวนิเซียหรือว่าเวนิสประเทศไทยนะครับ จำลองมาจากเมืองเวนิส ครับอิตาลีซึ่งบ่เคยไปแต่ว่า เขาได้มาล่องเรือกันละ
โนโน่ไปไม่ได้ละ
แล้วมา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 ล่องเรือกันโอ้ล่องเรือชมเมืองนะครับ
พี่เที่ยวไม่ได้มาด้วยเลย
อันซจอ
พอดีพอ bye bye พอดีไป
<laughs>
bye bye
bye bye พอดีแล้วโอ้ bye bye
พอดีว่าได้ไปน้ำซอย bye bye
bye bye
เอิ้นพอดีไปกวักมือวันนี้
เนี่ย bye bye โอ้กวักมือออกพอดีว่ะ
มามา
เดี๋ยวชมเฮาบ่มีตั๋วเครื่องบินไปอิตาลีครับ เอาเบิ่งอยู่ประเทศไทยเอา เวนิสประเทศไทยนี่มาเด้อพี่น้องเด้อกายมาทั้งเที่ยวทางทะเลพี่ครับ มาเที่ยวหัวหินมาเที่ยวประจวบมาเที่ยว ชะอำนะครับมาแวะนี่ มาแวะ สยามเวนิเซียนี่เวนิสประเทศไทยนี่
นั่งดีๆครับเดี๋ยวตกครับ
มีที่นั่งทานข้าวนั่งดื่ม
เดี๋ยวทีไปไม่ได้เดี๋ยวตกน้ำ
มีที่ถ่ายรูปมี กับข้าวที่อร่อยแล้วก็มี หม่องเซลฟี่ผมเชื่อว่าถึกใจสายเซลฟี่แน่นอน
เดี๋ยวตกน้ำเดี๋ยวตกน้ำ
ครับมื้อนี้ เคยพาพี่น้องมาชมบรรยากาศที่นึงแหละแต่ว่ามื้อนี้เรามากับ น้องปิ่นกับน้อง
ขาแย่
LT น้อง TL บัดเก้าก็รถตู้แล้ว
ว้าย
<laughs> มางานแต่งกันเลยอยากพา น้องปิ่นมาเห็นนะครับเพิ่นเห็นแต่น้ำกระดิ่ง
ว้าย โอ้ยิงเลยนี่
โอ้โห
ยิงที ยิงทีที่บอกยิงเลย
นะครับบรรยากาศ
ปัง
เป็นเมืองเลยนะครับเมืองเมืองหนึ่งเลย เฮ้ยยังลูก บรรยากาศครึ้มจังน้อยครับมื้อนี้
ปัง
อยู่ที่หัวหินกันหนาวนะครับว่าแม่น
แล้วมันบ่หนาว
หนาวแต่บ้านเฮาบ่แม่นนะครับอยู่พี่กันหนาวแต่ว่าอากาศกำลังพอดีบ่หนาวแห้งคือบ้านเฮา
แต่ว่า บ่ซ้ำบ้านเรา
ซ้ำเปิดแอร์สัก24-25 องศาครับ โอ้วันนี้ขอบคุณนะครับวันนี้พาล่องเรือชมเมือง เวนิเซียของเรา
อยู่เฉยๆครับอยู่เฉยๆอาจจะตกน้ำ
โอ้บรรยากาศดีมากเลย โอ้บักลำคักบ่
ยิงดี
คักบ่
ยิงป้องยิงอย่างเดียวป้องอย่างเดียว้
คักบ่ โอ คักบ่ โอ้ นกบ่ นกครับครับครับ
เสียดายนางเอกหน่อย
หุ่น เห็นวะ เห็นว่านกไงเดี๋ยวเห็นโตอย่างวะ โอ้ เดี๋ยวมีหัวพร้อม โอ้
อีสานนี่ทางเชียงใหม่ใช่ไหมครับ
อีสานนี่ทาง ขอนแก่นอุดร มีโป่งใหญ่พร้อม
เจ้ามาแล้ว ยังมันไปไม่ได้เดี๋ยวตกน้ำ LT ครับ
โน่โน่โน่เขาจะให้
นั่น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 มันให้นั่น
เด้เขาจะให้เด้เพิ่นให้เด้ เด้เพิ่นให้ ว้าวตอนนี้เราอยู่ที่อิตาลีนะครับ เวนิส ตาลี พาเมียมาเที่ยวอิตาลี พาเมียมาเที่ยวอิตาลี โอ้ พาเมียมาเที่ยวอิตาลีครับ
<laughs>
อ๋อมีค่าเครื่องบินเฮาก็มาเที่ยวได้นะครับประเทศไทยเฮามี เวนิส
โอ้ถึงแล้วที
ประเทศไทยนั่นก็คือสยามเวนิเซียไปขึ้นลูกขึ้นละขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับโอ้เราได้ชมเมืองแล้วเมืองเวนิส เวนิเซียครับ <laughs> ขายใหญ่ดีใจตื่นเต้นนะครับ
ซากคุกรถวันนี้
เป็นธรรมดานะครับเพิ่นมาเห็นอย่างใหม่ๆแปลกๆก็ตื่นเต้นดีใจครับดีใจอยากเห็นนั่นเห็นนี่พูดอ่ะ ครับดีใจ มีสถานที่เซลฟี่หลายมีร้านอาหารมี โอ้ร้านนั่งดื่มนะครับ มีกิจกรรมหลายมีขี่รถไฟพร้อมมีของเล่นอย่างหลาย ผ่านมากับมาแวะนะครับสยามเวนิเซียเวนิสเปิดแล้ว นี่ จริงๆเพิ่งก็เปิดอยู่แล้วล่ะครับมันปิดช่วงโควิดซื่อๆครับ
นางไม่เดียวเขาให้เลยนี่
นางว่า นาง โอ้โห
อ่ะแม่ถ่ายรูปให้
เอารอกันลูกรอกันโอ้ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปกับแม่โอ้แม่ถ่ายรูปให้บ่ แม่ถ่ายรูปให้บ่
ยิ้มรอกันเหรอ
ให้ยิ้มรอยิ้มรอ ยิ้มรอโอ้โหยิ้มรอแล้วบ่ เนี่ย
โอ้ยรถนางขึ้นละ
ต้องไปสำรวจให้ครบเพราะว่าดีใจครับมีหลาย เหลือเกินโอ้ตื่นเต้น <laughs> ขาดลูกสาวเนาะ
ลูกสาวยังมาที่นอนลูกสาว
ขาดเลย ขาดลูกสาวเดี๋ยวลูกสาวมาจัง เดี๋ยวเขามาอีกเดี๋ยวเขาจังมาอีกเอาลูกสาวมานำบัดเนี่ย
นั่งตรงนี้นะแม่ถ่ายรูปให้
โอ้ตัวยังนี่ลูก ตัวกระต่ายบ่มังไรขี้กระต่ายใหญ่บ่ กระต่ายใหญ่บ่
นี่เอาที่ดูตัวอะไรนี่
ที่เบิ่งกระต่ายใหญ่ ตายแล้วพี่น้องเอ้ยบ่อยู่ซื่อแล้วครับบาเนี่ย ไล่คุบอย่างเดียวแล้วครับขึ้นตัวนั้นต่ำตัวนี้ครับตื่นเต้นมันมีหลายมันหลายอันครับหลายอันในช่วงแห้งก็เลย ตื่นเต้นหลายโอ้สิไปขับล่าสุดสิไปขับรถไฟละมาขึ้นตัวพี่มาขึ้นตัวพี่
ดูคุณให้
พี่ โอ้ขึ้นได้อยู่บ่เพิ่นให้ขึ้นบ่เอ้าพี่มาเบิ่งดูผู้ใดนั่งอยู่พุ่นแม่นพอดีบ่นั่งอยู่พุ่นน่ะ พุ่น
รถไฟก็ดี
พุ่นนั่งอยู่พุ่น
ดีไปพวกไม่ได้เปิดหนังเนี่ยไปจับพวกไม่
แม่นพ่อบ่
กอดพอกอดพอ
แม่นพ่อเอ้า คือไปนั่งกับผู้ใดบ่นี่
พอเอลทีก็นี่ เห็นว่าพอเอลทีนะ
ไปนั่งกับผู้ใดบ่นี่
เป็นพอป่ะ เป็นพอป่ะ
ฮะ
พอ
เวลานั่งกับไผบ่แม่นพ่อได้หั่นผู้ใดน่ะ
กอดกอดกอดพอกอดพอจับปาก
เอา ผู้ใดหั่น
โอ้ยนี่ไอ้
<laughs> ไปละ
ไว้น้ำขาใหญ่เด้
ไปละไล่คุบกันละ
ตัวยังลูก หีหน้ากากผีฮี
มันมีผีเฮ่บ่
เห็นบ่
มันเป็นผีเฮ่แลบลิ้นบ่
ลายานบ่
บ่
ลาอย่าไปไกลเด้อแม่ยานเด้อผีฮี
ผีเฮ่แลบลิ้นบ่
ผีฮีแลบลิ้นกินตาคนน้อยก่อน
บ่
ฮะ
หืม อันนี้เด้อซั่น
มือแรงมันสิมาลอกเพราะ
อันนี้เขาเฮ็ดอย่างนี้ โรมิโอจูเลียตนี่ ก็จุบกันบ่
<laughs>
ไปพอยเบิ่งตัวโตบ่ ตา หลายอันบ่
มาทริปนี้บ่มีลูกสาวเลยคิดฮอดลูกสาวขนาด
ฮะ
เดี๋ยวจังพาน้องเที่ยวมาวันหยุดลายมื้อ
บ่ อืม
น้องเที่ยวอยู่ท่ากับป้านก
เอ๊ะ
มื้อหนึงสองมื้อก็สิเมื่อหาลูกแล้ว ตัวยังลูก
มันเป็น ผีแลบลิ้นนะบ่ผีเฮ่
หืม ป่ะเดี๋ยวพาป้ากับลุงยางไปเบิ่งด
เอ้าพ่อใหญ่อันนี้เราเฮ็ดูอีหยังนี่เบิ่งดูนี่
พ่อใหญ่นี่เกลือแบ้บ่แม่นแบ้บ่
เอ้า พ่อใหญ่นี่เราเฮ็ดหยังนี่
แม่นแบ้บ่ลูก
พ่อใหญ่นี่เราเฮ็ดหยังนี่ แบ้นี่บ่แบ้
คุณพ่อใหญ่นี่เกลือแบ้บ่
แบ้บ่ แบ้แบ้
แบ้เว้าใหม่กัน
แบ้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 บ่ลูก
ใจ
โอ
ใต้บ่แม่นใต้อะ
้ แบ้บ่แบ้บ่
แบ้
แบ้
ป่ะเอายางไปเบิ่งพุ่นป่ะ
ปากแตก ที่บ้านเฮาหนาวครับปากแตก ปากแตกครับพี่น้องครับ เอา เพื่อนยังไงคือกลับหัวลูกบาดนี่เฮาคือลอยอยู่ทั้งฟ้าพี่ <laughs> บ้านกลับหัวครับ บ้านกลับหัว เฮ้ยขายใหญ่เนาะตื่นเต้นขนาดเลย โอ้ นี่ครับงัวไปลอยอยู่ทั้งฟ้า
มีผ้าห่มกับหมอนค่ะคิ้วอย่างสิ
ผมก็หมอน ผมก็หมอนได้รถมาแล้ว
โซฟาก็ลอยอยู่ทั้ง เขาต้องนอนเบิ่งหรือเปล่า นี่เด้นี่เด้เวลาเขาถ่ายรูปมันก็จะเป็นแบบว่าจังซี่นะ เขา ตกจากโซฟาจังซี่นะครับ เด้เด้เด้
อย่าตกนะ
ห้องน้ำกะ
ตกตก
ห้องน้ำกับไทยนะนี่
เดี๋ยวไว้เรื่อง
นี่ครับห้องน้ำลอยลอยยังทึ่งเตียงนอนลอยยังทึ่ง
พี่ที่นอน โอ้
ขาใหญ่ก็ตื่นเต้นขนาดเลยครับ
เอ้ยโอ้ยถึงใจเพื่อนมันยังไง
ตื่นใจ
เมืองของขาใหญ่เลย มาลงไหม
เตียงคือเป็นตานุ่มแถว
มือแรกลงนอนปิดอันนั้นอีกจ้ะ
โอ้เย็นเลยเราบ่เฮ็ดแอร์อีได้อีได้หาได้
เอาหม้อลอยเพิ่งฝ่าเห็นปะ เห็นปะ
มานี่
บ้านกับหัวครับ
ขี่รถไฟข้ามประเทศลาว
ขี่รถไฟข้ามประเทศลาว อันนี้เขาอยู่อิตาลีนี่ ขี่รถไฟมาเที่ยวอิตาลีกันนะครับโอ้บรรยากาศยามค่ำคืนกัน ตามขนาดครับ
รถไฟ
โอ้งามมากล่ะขี่รถไฟบ่ ขี่รถไฟกับแม่บ่
ไฟ ปูนปูนปูน
โอ้ขี่รถไฟรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม EIEIO บ่ โอ้ รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์มบ่ อ่ะลองเพลงกันรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม
รถไฟบับไปเที่ยวในฟาร์ม
EIEIO
โอ
EIEIO โอ้ อาไงเขาก็ตื่นเต้นนะครับ
รถไฟบ๊อบเรากัน
ตื่นเต้น
นี่พูดเลย
ธรรมดาครับเด็กน้อยเพิ่น เปิดประสบการณ์ใหม่ของเพิ่นเปิดประสบการณ์การเรียนรู้ใหม่นะครับออกมาจากโคกหนองนากะ
กินฮอตได้แอร์บ่ลูก กินฮอตได้แอร์บ่
ท่านที่แอลมาเนี่ยก็ทั้งที่
ฮอตอันนี้กินฮอต
คือฮอดบ่ฮอดที่แอลบ่โอ้ที่แอลนั่งนี่เนี่ยอยากให้เอื้อยมานั่งนี่ครับ
ได้แอลนั่งนี่บ่
เวลาบ่เห็นที่แอลก็ถามหาแอลแอ
เคยอยู่นำกันเด้สองพี่น้อง
ถามหาเอื้อย คิดฮอดที่แอลอยากให้ที่แอลขี่รถไฟน้ำบ่
ให้เอานางใส่คันให้เอามา นั่งนี่โอ
ตอน้สจอกันนั่งโบกี้ข้างหลังนะครับ หลายคิดฮอดไอแอลต้องให้แอลมาขี่น้ำบ่โอ้แอลไม่ได้ขี่รถไฟบ๊อบน้ำเลยเนาะ
ตอนมานะบ่เห็นเนื้อขึ้นรถ
บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับอยู่ที่ สยามเวนิเซีย เวนิสประเทศไทย พาขาใหญ่มาขี่รถไฟโอ้กลายขี่รถไฟ ยังไงที่เอานั่งรถไฟนี่บ่
เวลาขี่หนอดเรื่อยพ่อ
กินฮอดที่เอาบ่
กินฮอตบ่ลูก
ฮอดที่เอาบ่
ฮอต
โอ้ฮอด ไปเรื่อยถามหาเอื่อยนะครับ ตอนเขาอยู่อิตาลีตอนนี้ยามค่ำคืน คักปะ ละคักปะ คักคัก รถไฟบ๊อบบอกว่าขี่รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์มบ่
เมื่อฮอตเทือนแล้วบอกไอ้เอาเด้อ น้าได้ขี่รถไฟป๊อปบอกนี่เด้อ
เนี่ยรถไฟบ๊อบ